มาเลยมาเลยเพื่อนๆยินดีต้อนรับวันนี้สะใจมากสะใจ ดูสลัดกรอบๆเนาะทานกับ สะใจอุ้ยฟังกับวันนี้ พอเจ้าปู่ลงก็สะใจจะมายำแอปเปิลเขียววิตามินซีหุ่นดีหุ่นสวย ยำใส่อะไรโปรตีนอาจจะใส่หอย ยำใส่หอยอันนี้ไม่ใช่หอยเหี่ยวนะคะ ไม่ใช่หอยอีลาตายนะจ๊ะ รีบวิ่งเลยว่าใส่หน้ากาก เป็นไม่ใช่หน้ากากตอนนี้เขานิยมใส่เลียนแบบลุงพลแล้วนะใส่สีชมพู หมวกสีชมพูกำลังขึ้นไลฟ์ไปถึงสิบนาทีวิ่งเลยว่ามีคนมาเรียก มีคนมาเรียกมาดามมาดามมันวิ่งเลยค่ะ จะยำใส่อะไรดิ ยำจะราดหอยมันให้มันแสบทั้งแสบทั้งคันทั้งมันทั้ง เผ็ดเผ็ดใส่ใจมากใส่ใจมากค่ะ กำลังจะยำใส่ มีอะไรก็จะสับเดี๋ยวไปสับ แอปเปิลเขียวคืนนี้ทานแค่นี้ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น สะใจมากสะใจมากกำลัง เราจะยำจะเดี๋ยวสับสับก่อน สะใจมากค่ะสะใจมากค่ะ สะใจมากเลยเดี๋ยวยำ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 ก่อนนะคะ ยำแอปเปิ้ลเขียวนะคะใส่ สับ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 ให้ขาดเลยชับชับชับ อุ้ยวันนี้ใส่ใจนะคะคิดดีเธออย่าปากแข็งเถอะ กากเอ้ย กากอยู่ขอนแก่น อาจจะไม่ได้นานนะถ้ากากยังเป็นสีเทาๆนะอันนี้สีเขียวไม่ใช่สีเทานะจ๊ะ ยำยำยำ ยำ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  คนหมู่บ้านนั้นกำลังจ้องมองนะจ๊ะพี่เตือนน้องดีๆนะจ๊ะน้องกากจ๋าน้องกาก แม่ของเธอชอบหรือเปล่านะจ๊ะวันนี้สุดยอดเนาะ ป้าไปด่าแม่คุณนาทีคนนี้เขากำลังตาม ล้างตามเช็ดยำ อันนี้วิตามินซีสูงนะคะเพื่อนๆถ้าอยาก หุ่นดีหุ่นสวยทานแอปเปิลเขียวโปรตีนวิจะใส่หอยหรือว่ากุ้งดีวะ มันใส่ให้มันสะใจไปเลย สับสับสับให้ขาดเลยชับชับชับสับให้ขาดเลยอุ้ย มัวแต่ดู YouTube สับให้ขาเลยชับชับชับ ก็จะเอาลงเลยนะคะวิก็จะ พอสับเสร็จ แอปเปิลเขียวค่ะ ตอนแรกก็จะตำแตงก็เลยไม่ตำเปลี่ยน เพราะว่าแอปเปิลเขียวนี้เขาเป็น สุดฮิตสุดเด่น ยำแอปเปิลเขียว by Vivi ไทย and สวิสนะคะ ช่องนี้มี ทั้งด่าแต่ได้วิตามินดีนะคะ เรามีกุ้งมีอะไรก็ใส่ลงไปเลย ใส่กุ้งใส่หอย กุ้งตัวโตๆยำแอปเปิลเขียวหนูชอบชอบ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่หอมแดง ใส่น้ำจิ้มที่เตรียมเอาไว้ลงไปเลยไม่ต้องปานีใคร อู้บึมบึมบึม ฟาดบึ้มลงไปฟาดบึ้มเลยนะคะ ไม่ปานีใครค่ะ หอมหัวแดง หอมหัวแดงไทยสวีเบอร์ หอมหัวแดงเอามาจากเมืองไทยบึ้มลงไปโลดเพราะต้องไปปานีใคร ใส่พริกใส่น้ำปลาหนึ่งยำมัน น้ำมะนาวก็อยู่ในน้ำจิ้มแล้วไงคะใส่น้ำปลาไปนิดนึง แค่นี้สุดยอดค่ะ ยังไม่ใส่ใจเหรอยังไม่ใส่ใจคุณจะใส่พริกป่นในนี้ป่นเองนะคะเผ็ด เผ็ดแบบ ตับแตกเลย ใส่ใจ ไหมน้อง ใส่ใจมากเลยน้องจะใส่หอยก็ได้หอยกระป๋อง จะทานกับสลัดวันนี้ นะคะหลังจากใต้ตอนขณะนี้นะคะหกโมงครึ่งแล้วไม่ทานอะไรค่ะ ยำกับวีวีนี่สะใจมากมา ทานยำแอปเปิ้ลเขียวนะคะเสร็จแล้วค่ะ ไปเลยเพื่อน ไปทานกับสลัดเดี๋ยวสลัดอันนี้สลัดเมืองนอกไม่ต้องล้างเยอะ <laughs> สลัดกรอบๆทานกับ ยำแอปเปิ้ลเขียวนะคะ ใส่โปรตีนกุ้งแค่นี้วันนี้ทานแค่นี้ค่ะ หุ่นบดีเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก ถ้าอยากได้กับแก้มมาเอาใส่มะเขือเทศด้วยใส่อุ้ย พริกน้ำตาลหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะแซ่บค่ะ แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อเปรี้ยวปากแล้วใครเปรี้ยวปากยำแอปเปิ้ลเขียว เดี๋ยว ชิมดูก่อนสับยังไม่หมด <laughs> แอปเปิ้ลเขียว ใส่ใจวิตามินซีสูงนะคะมาเลยค่ะ พูดนี่ก็ยังกลืนน้ำลายนะนี่ <laughs> มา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  ตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้ โอ้ยใส่พริกเยอะจังเลย ไม่ตายหรอก ยำอีลาตาย <laughs> ว อิว เปลี่ยนชีวิตสนะ ห่วงใยนะคะ กากเอ้ยถ้าอยากอยู่ขอนแก่นก็ ทำความประพฤติดีๆนะเข้าไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมนะ คนขอนแก่นเขาไม่เอาเธอนะ ถ้าเธอยังมั่วสุมอยู่ จวดจาดฟาดบึ้มปะไปเลยเพื่อน เบิ่งแต่ยูทูบหลายพอได้กินนี่ยังดอก ไปวิตามินดีมากมาเลยเพื่อนไป เปรี้ยวปาก ทำเป็นกับแก้มก็ได้ซีซาซีซาดฟาดบึ้ม